เรียนคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสระแก้ว ดิฉัน นางสาววิรชา อินทร์สุข ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาฉกรรจ์ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษขอรายงานผลการปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ สถานศึกษาร่วมกับครูและผู้เกี่ยวข้อง มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ ปรับปรุงหลักสูตร ให้สอดคล้องกับทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยให้ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยรูปแบบการใช้โครงงานเป็นฐาน เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง การนำความรู้ไปใช้แก้ปัญหาได้จริง และการทำงานเป็นทีม การจัดทำและพัฒนาหลักสูตร สถานศึกษาร่วมกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง พัฒนาปรับปรุงออกแบบหลักสูตร โดยบูรณาการเนื้อหาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในทุกรายวิชา เพื่อให้สอดคล้องเหมาะสมตามความต้องการและบริบทของชุมชน การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้วิธีการจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบโครงงาน ผู้เรียนสามารถเลือกหัวข้อที่สนใจ ได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ และนำไปใช้แก้ปัญหาได้ในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลชนะเลิศ ถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะ สำหรับนักศึกษาสกรระดับประเทศ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอน ใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี และแพลตฟอร์มการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ เช่น โปรแกรม Kahoot และ Google Form ในการสอนและการประเมินผล เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะในการใช้เทคโนโลยี และการค้นคว้าหาความรู้จากอินเทอร์เน็ต สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สถานศึกษาจัดทำคู่มือการบริหารงานวิชาการ ที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดการชั้นเรียน การมอบหมายงานครูและแผนงาน โครงการที่ชัดเจน มีการประชุมสร้างความเข้าใจในแนวทางปฏิบัติงานร่วมกัน เพื่อให้บรรลุผลตามจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ การบริหารกิจการผู้เรียน มีการประชุมร่วมกับทุกภาคส่วน เพื่อประชาสัมพันธ์การดำเนินงานของสถานศึกษา การติดตามพฤติกรรมของผู้เรียนและการเรียนรู้ โดยมีครูผู้สอน ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกับคณะกรรมการแกนนำสี่ฝ่ายห้องเรียนสีขาว ในการรายงานปัญหา และให้ความช่วยเหลือตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ส่งผลให้สถานศึกษา ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ เสมาปปส ระดับเพชร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกระทรวงศึกษาธิการ นอกจากนี้ สถานศึกษาได้มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อติดตามผู้เรียนที่มีปัญหาทางการเรียน หรือปัญหาส่วนตัว โดยมีครูประจำกลุ่มคอยติดตามทางไลน์หรือ เฟซบุ๊ก และมีการเยี่ยมบ้าน พร้อมทั้งได้สนับสนุนให้บุคลากร เข้ารับการอบรมหลักสูตรพัฒนาสมรรถนะบุคลากรด้านการแนะแนว ให้คำปรึกษาของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การใช้กลยุทธ์และนวัตกรรมในการวางแผนและการบริหารจัดการงบประมาณ เช่น โปรแกรม e-budget ทำให้การบริหารงานมีความโปร่งใส มีประสิทธิภาพในการควบคุมการใช้จ่าย การใช้โปรแกรมระบบสารสนเทศเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ สำหรับการบริหารจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นต้น สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สถานศึกษามีการพัฒนาการทำงานร่วมกับเครือข่าย อาทิเช่น สาธารณสุขอำเภอเขาฉกรรจ์ เพื่อจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพผู้เรียน เช่น การตรวจสุขภาพ การให้ความรู้เกี่ยวกับโรคติดต่อ และการส่งเสริมโภชนาการที่เหมาะสม ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การเข้าร่วมการอบรมสัมมนาด้านการบริหารจัดการศึกษา เช่น การจัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษา และนำความรู้ที่ได้มาปรับปรุงพัฒนาบริหารสถานศึกษาให้ดีขึ้น มีการวิจัยชั้นเรียน การบริหารที่เน้นการใช้เทคโนโลยี การใช้ เอ ไอ เพื่อช่วยในการปฏิบัติงาน การวิเคราะห์ข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อการประเมินคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน และใช้ผลการวิเคราะห์เพื่อนำมาพัฒนาการศึกษา ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต นักศึกษาสกรระดับอำเภอเขาฉกรรจ์ สำนักงานสกรประจำจังหวัดสระแก้ว หนึ่ง สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาฉกรรจ์ ประสบความสำเร็จในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานศึกษามีคะแนนเฉลี่ย ห้าสิบแปดจุดศูนย์แปด สูงกว่าค่าเป้าหมายขั้นสูง ร้อยละ หกจุดสามห้า แต่สภาพปัญหาจากความหลากหลายของผู้เรียน ซึ่งมีพื้นฐานและประสบการณ์ต่างกัน ทำให้เกิดช่องว่างการเรียนรู้ รวมถึงสถานศึกษาไม่มีรูปแบบหรือแนวทาง เครื่องมือกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ จากเหตุผลดังกล่าว ข้าพเจ้ามีความต้องการยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ให้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน และการสอนแบบมีส่วนร่วม โดยวางแผนร่วมกับครู สอดแทรกเนื้อหาแนวข้อสอบ เอ็น เน็ต เพื่อให้ผู้เรียนมีประสบการณ์ตรง สอง การส่งเสริมการพัฒนาครู ใช้เทคโนโลยีเพื่อเป็นสื่อเสริมความรู้ ให้ผู้เรียนใช้เป็นเครื่องมือในการค้นหา ฝึกปฏิบัติทำข้อสอบ เอ็น เน็ต เพื่อเพิ่มพูนความรู้ และการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเอง สาม การจัดโครงการพัฒนาวิชาการยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต และการจัดกิจกรรมติวเข้มเติมเต็มความรู้ วิชาที่จะสอบ เอ็น เน็ต ให้กับผู้ที่คาดว่าจะจบ เพื่อสร้างแรงจูงใจให้สามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในการสอบ สาม ผลลัพธ์จากการพัฒนา เชิงปริมาณ นักศึกษาสกรระดับอำเภอเขาฉกรรจ์ร้อยละ แปดสิบ สามารถทำแบบทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีคะแนนเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ร้อยละ หกสิบเก้าจุดสี่สี่ เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเอ็ดจุดสามหก เชิงคุณภาพ นักศึกษาสกรระดับอำเภอเขาฉกรรจ์มีความสามารถในการวิเคราะห์ และประยุกต์ใช้ความรู้ในชีวิตจริง เพื่อการแก้ไขปัญหา การพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเองจากเทคโนโลยี ผลงานที่ภาคภูมิใจ สถานศึกษาได้รับรางวัลชนะเลิศ ถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะ สำหรับนักศึกษาสกรระดับประเทศ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานศึกษาได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ เสมาปปสระดับเพชร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกระทรวงศึกษาธิการ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอขอบคุณค่ะ